สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับควานดุกนะครับแล้วก็น้อง Chang thong อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ ก็วันที่สามนะครับ ช่วง จะบ่ายโมงแล้วนะครับเมื่อกี้ควานดุกก็ได้ จะลองไลฟ์สดดูนะครับแต่ว่าเกิดปัญหานะครับเกิดปัญหาในการไลฟ์สด วันนี้ควานดุกก็เลย จะลองทำคลิปนะครับเดี๋ยวน่าจะไลฟ์อีกช่วงบ่ายนะครับวันนี้จะลองทำคลิป ในการขายอาหารนะครับขายอาหารผลไม้ออนไลน์นะครับผลไม้ออนไลน์ นี่นะครับ ผลไม้ออนไลน์ช่วยช้างตกงานนะครับเป็น พลายฉางทองเองนะครับซึ่งตกงานมาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็จะมีตะกร้าแบบนี้นะครับ เป็นตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ สนใจก็สามารถสั่งออเดอร์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวควานดุกจะ ทำคลิปนะครับทำคลิปเอาอาหารป้อนให้น้อง Chang thong นะครับ pre-order นะครับก็สามารถสั่งมาได้เดี๋ยวควานดุกจะพาไปดูน้อง Chang thong นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับเป็นตะกร้าผลไม้ช่วยเหลือช้างตกงานนะครับ รายได้ควานดุกก็จะ หลักๆควานดุกก็จะนำไปซื้ออาหารนะครับให้น้อง Chang thong เขาได้กินนะครับ อ่าอย่างเช่นอ้อยนะครับเช่นหญ้าเนเปียนะครับซื้อไว้ให้เขาได้กินนะครับ เพราะว่า ก็ให้เขาอดไม่ได้นะครับต้องพยายามหาให้เขาได้กินนะครับ อตอนนี้เขาก็ กินหญ้าเนเปียอยู่นะครับพามาดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวควานดุกจะหาตรงที่ แสงนะครับแสงชัดๆหน่อยนะครับ อาจจะมุมนี้นะครับพุงเริ่มป่องนะครับ ดูนะครับพุงเริ่มป่องแล้ว ตั้งแต่ขายผลไม้มาได้ สองสามวันนะครับพุงป่องนะครับ Chang thong ตัวดำนะตัวดำเมี่ยมเลยพ่อก็เพิ่งอาบน้ำให้นะครับ ว่าจะไลฟ์สดในช่วงเที่ยงๆนะครับ แต่ว่าเกิดปัญหานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะเป็นอุปสรรคเดี๋ยวควานดุกน่าจะไลฟ์อีกในช่วง น่าจะช่วงเย็นๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ Chang thong ก็จะหลับแล้วนะครับวันนี้กินหญ้าเต็มที่นะครับ กินตลอดเวลานะครับเมื่อกี้ ในระหว่างรอนะครับ ควานดุกก็ได้ให้กินไปแล้วนะครับ ควานดุกได้ให้น้องช้างได้กินหญ้าไป หนึ่งรอบนะครับ อ่าคันคันคันนะครับคัน นี่ก็น่าจะอากาศเย็นๆนะครับ เพิ่งอาบน้ำกินน้ำแล้วก็ได้มากินหญ้า ถ้าเขารู้จักนอนกลางวันก็หลับแน่นอนนะครับสังเกตจากสายตานะครับ สังเกตสายตานะครับ เริ่มแล้วนะครับเริ่มจะหลับใกล้แล้วนะครับง่วงแล้ว แต่ว่าก็ไม่นอนนะครับ Chang thong ไม่ ไม่ค่อยนอนกลางวันนะครับเขาจะนอนตอนกลางคืนนะครับ ควานดุ๊กก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันว่า Chang thong อยู่ยังไงนะครับ ช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นก็ ถ้าควานดุ๊กไลฟ์สดก็จะพาเขามาอยู่หลักนี้นะครับ อยู่หลักนี้นะครับ เพราะว่าก็จะ มองเห็นนะครับได้ชัดเจนกว่าอยู่หลักนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องติดปลอกขาไว้นะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ติดปลอกขาเขาจะกระโดดนะครับก็จะวิ่งนะครับ รอบหลัก ก็จะอันตรายนะครับ แต่ก็มีเวลาที่เราแกะอยู่นะครับ บางวันแล้วก็ ติดปลอกขา ไม่ได้ติดปลอกขาทั้งวันนะครับก็จะมี ติดติดไว้บ้างนะครับเป็นบางเวลาบางเวลาเราก็แกะนะครับให้เขาเดินปกติ แต่ส่วนมากนะครับช่วงไลฟ์สด ช่วงไลฟ์สดเขาจะฉลาดเขารู้นะครับถ้าเกิดไลฟ์สดปุ๊บ ถ้าเราไม่ติดนะครับ เขาจะวิ่งหรือว่าเดินรอบหลักแล้วเขาก็จะเล่นนะครับ ซึ่งมันก็จะเกิดอันตรายนะครับดังนั้นเราก็ต้อง save ไว้ดีกว่านะครับ save ไว้จะดีกว่า เพราะว่าปลอกขาที่เราติดไว้นะครับก็ ไม่ได้ติดไว้ถึงขั้นว่าให้เขาเดินไม่ได้นะครับเขาก็เดินได้ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ แต่จะลดการเคลื่อนไหวของเขานะครับจาก เคลื่อนไหวเร็วๆก็จะให้ช้าลงนะครับ แต่การใช้ชีวิตก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ กินหญ้ากินอะไรเดินไปเดินมาได้ปกติ เปลี่ยนจากการวิ่งก็จะเป็นการเดินนะครับ ดูสายตานะครับสายตา จะหลับอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่กล้าหลับ นะครับเพราะว่า Chang thong ไม่นอนกลางวันมานานแล้วนะครับ หญ้าเนเปียอร่อยอร่อยนะครับ อ่า สำหรับควานดุ๊กคลิปนี้ก็พามาดู Chang thong นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับ สนใจนะครับผลไม้ป้อน Chang thong นะครับควานดุ๊ก อ่าครอบครัว Chang thong นะครับตอนนี้เราก็ได้เปิด pre-order นะครับท่านใดที่มาเห็นคลิปนี้ก็สนใจอยากช่วยเหลือช้างตกงานนะครับก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะครับสั่งได้เดี๋ยวควานดุ๊กก็จะทำคลิปป้อนอาหารให้เป็นชุดเป็นชุดนะครับเป็นคลิปไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ควานดุ๊กก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับ ฝากกดติดตามให้ช่องพลายฉางทอง Elephant Family ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ครอบครัวช้างตกงานอีกหนึ่งครอบครัวนะครับสำหรับคลิปนี้ควานดุ๊กกับน้อง Chang thong ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็น ช่วยกระจายข่าวสารนะครับก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับขอบคุณครับผม